หลังคลอดนะมันก็จะมีการขั้นตอนการอยู่ไฟนะคะ การอยู่ไฟเราก็น่าจะได้ทำกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าการอยู่ไฟมันจะแทรกในเรื่องของการดูเคสเรื่องเต้านมเพราะว่าตอนนี้เขาส่งเสริมเรื่องนมแม่เนาะก็จะกระตุ้นในเรื่องของภาวะทำยังไงก็ได้ให้แม่มีนมเลี้ยงลูกหลังคลอดจนถึง6 เดือน1 ปี 2 ปีนะคะ การนวดเต้าถามว่าเขาขึ้นต้นด้วยการนวดเต้าแต่มันก็จะมีเทคนิคเนาะอาจจะเตรียมมา ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจเนาะถามได้นะคะ เพราะว่าจะปฏิบัติมากกว่าที่จะพูดสื่อสารบางทีสื่อสารมันมองไม่เห็นภาพนะคะเนาะ ไม่แน่ใจสูงเงินมีอะไรบ้างเนาะ
สูงเนินที่
ก็เกรงนะเขาก็มาสอนสูงเนินเนี่ย
เราดู เอาสบายสบายทุกคน
เพราะว่าสูงเนินเขาค่อนข้างจะเป็นที่ที่ว่าเนาะ
หน้างานสูงเนินก็จะมีเรื่องของ
ทบทวนหลายอย่างมากกว่ากันใช่
ไป LR ทุกวันค่ะเข้า LR ทุกวันถ้ามีแม่หลังคลอดก็จะเข้าดูทุกเคสเลยค่ะแพทย์แผนไทยประเมินแล้วก็จะมีเรื่องหัตถการที่ข้างในสุดก็จะมีเรื่องของประคบเต้านมนวดเปิดท่อน้ำนมนวดเต้านมคัดตึงค่ะ หลักๆเลยแบบนี้จะมีหน้างานทุกวันแล้วก็ของเราที่นี่ก็จะมีแบบนัด walk in บ้างที่มีเกี่ยวกับมาน้ำนมใช่ค่ะน้ำนมไม่ไหลคัดเต้านมก็จะมีมาแล้วก็อยู่ไฟค่ะอยู่ไฟก็จะมีเคสมาเรื่อยๆ
มีค่ะที่ ถ้าไม่ดูสไลด์พอจะนึกออกไหมคะ ได้เนาะ
เป็นเกี่ยวกับพื้นฐานใช่ไหมคะพื้นฐานก่อน หรือว่า
ใช่ แต่ถ้าพอทำเลยมันก็จะง่าย
เอาหุ่นไหมคะใช้หุ่นสาธิตก่อน
เนาะ ก็รู้อยู่แล้วเนาะแต่นำนิดนึงก็ได้ค่ะในเรื่องของการที่ว่าหลังคลอดแม่จะมีนมมากนมน้อยเนาะก็คือมันก็ต้องบำรุงมาตั้งแต่ในระยะตั้งครรภ์ถูกไหมคะการตั้งครรภ์ในเรื่องของอาหารการกินเนาะอย่างในช่วงไตรมาสแรกเนาะที่เราเข้ามาปุ๊บมันจะเรื่องแพ้ท้องเนาะอาการปรับเปลี่ยนของพวกฮอร์โมนต่างๆเนาะ พวกฮอร์โมนต่างๆมี2ตัวที่เกี่ยวกับเราก็คือเป็นโปรเจสเตอโรนกับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะพวกนี้จะมาในเรื่องของกระตุ้นให้เต้านมเราเกิดภาวะขยายตัวมากขึ้นเนาะ แต่คนจะไม่เท่ากันนะเต้านมขยายตัวมากขึ้นท่อน้ำนมก็จะขยายมากขึ้นมาในช่วง 1-2 เดือนแรกนะคะพอจากนั้นปุ๊บสังเกตแล้วแม่ตั้งครรภ์ปุ๊บพอเต้าขยายเนาะมันก็จะเป็นในเรื่องของฐานนมลานนมอะค่ะสีมันจะเริ่มเปลี่ยนสีจะคล้ำเข้มขึ้นนะคะพอจากนั้นปุ๊บต่อมน้ำนมมันจะโตขึ้นในช่วงไตรมาสที่4เดือนที่4เนาะเดือนที่4มันจะโตแล้วก็ขยายเต็มที่